รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้สบตาถูกใจก็
ไม่ว่าเจอเธอที่ไรก็
ฉันยิ่งมั่นใจว่าต้องเป็นเธอ ใช่หรือเปล่าที่ทำให้
สิ่งในจิตใจมัน
คลื่นเราต่อไปเนี้ยจะต้องเป็นคลื่น ตามใจคนจัดขัดใจคนฟังเป็นไง
ถ้าพี่อยากให้ผมตามใจพี่เนี่ยพี่ก็ต้องขอเพลงเนี่ยที่ตรงใจผมนะครับไม่งั้นผมไม่เปิด
เฮ้ยโดนว่ะโดนอย่างนี้ต้องบอกเพื่อนให้หันมาฟังคลื่นพวกน้องแล้วชอบคนขัดใจอ่ะ
นี่คุณมาวินผมอยากจะบอกนิดหนึ่งนะว่าอาชีพการเป็นดีเจเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำให้ผู้ฟังนี่ก็มีความสุขใช่ไหมไม่ใช่ไปคอยขัดใจเขาแบบนั้นนี่อย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องเรตติ้งอย่างเดียวสิครับ เฮ้ย เฮ้ย โผล่มาได้ไงวะเนี่ย หัวเราะอะไร
ลุงแอนครับลุงมองอะไรเนี่ย ผมไม่เห็นอะไรเลย
พวกคุณไม่เห็นหรอก แต่ผมเห็นอยู่คนเดียว เอ้ย
นี่คุณมาวิน ผมถามนิดหนึ่งเถอะนี่คุณรับอิตานีเข้ามาทำงานได้ไง
อ้าวพี่เป็นคนรับเข้ามาไม่ใช่เหรอครับเห็นนิสัยเหมือนพี่เลย
เฮ้ยนิสัยเหมือนผมตรงไหนคนละ feel เลยเนี่ย เสื้อผ้ากับผมคนละ feel ชัดๆเลยอ่ะ
ที่ชอบเหมือนกันคงชอบเห็นคนตายมั้ง
นี่จะบ้าหรือไงนี่มันดึกๆกี่โมงกี่ยามแล้วจะมาพูดเล่นอยู่ได้พูดเล่นเป็นเด็กอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรา
25
25สงสัยกินน้ำยาขัดส้วมแทนน้ำแล้วเนี่ยฮะ จะรีบแก่ไปไหนเนี่ย
อะไรนะ จะเอาสองคนนี้ไปอยู่ด้วยใช่ไหม
พี่โต้ ว่าท่าไม่ดีแล้วอ่ะเรากลับกันเถอะ พี่โต้ พี่โต้ ต้องด้วยพี่โต้
เชอหนอ ลี่หนอ เชอหนอ ลี่หนอ เชอหนอ ลี่หนอ เชอหนอ ลี่หนอ
เฮ้ยนะโม
ทำอะไรอะครับคุณเอ็กซ์
ฉันกับแกต้องมีเรื่องต้องคุยกันว่ะ แกเนี่ยเลิกยุ่งวุ่นวายกับน้องเชอรี่แฟนฉันสักที
น้องเชอรี่เขาบอกเหรอครับว่าเป็นแฟนคุณอะ คุณเอ็กซ์ขี้ตู่ไปเองหรือเปล่า
อ้าววอนแล้วนี่หว่า ก็ได้ยินอยู่น้องเขาเนี่ย ชอบคนที่เป็นนักกีฬามีกล้ามแถวเนี้ย ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใครวะก็มีฉันที่ perfect ที่สุด
กายหยาบภายนอกมันไม่จีรังยั่งยืนหรอกครับมันอยู่ที่จิตใจภายในมากกว่า
พูดไปพูดมาเนี่ยก็มือถือสากปากถือศีลแล้ววะอย่างเงี้ยต้องโดน
อุ้ย
โอ้ มันต้องโดนแล้ววะ
มันต้องโดนแล้ววะจะด่าอะไรกันเนี่ยนี่พวกเดียวกันจะมาทะเลาะกันทำไม
ช่วยด้วยครับ ไอ้พี่จะหัวเราะไหม
ไม่ได้หัวเราะไม่ได้หัวเราะ
พี่หัวเราะไม่กลัวพี่ปล่อยมันออกมา
พี่ปล่อยนะพี่ปล่อยพี่บาปนะ
พี่ไม่ปล่อย
พี่ปล่อยพี่บาป
ไอ้น้องเอามา
พี่หรอ